ไปครับบุฟฟอนให้มาที่เนียดเวียด เนียดเวียด เนียดเวียดมาเชีย บักจ้วคริสเตียโนโรนัลโด มาเชียเปียรัว เปียรัวมาเชียโรนัลโด โรนัลโดมาที่บักจ้ว บักจ้วคืนก่อนนะครับค่อยๆเล่นค่อยๆเซตกันไป นะครับมาแล้วครับลูกนี้ มาแล้วครับลูกนี้เน็ตเวทโอ้โห นี่คือเน็ตเวท Juventus ที่ผุดผ่องที่สุดเลย เปียโลครับให้มาที่บักจ้ว บักจ้วมาที่คานาวาลัว คานาวาลัวให้เจ้าคันซิลัวปั่นเฮ้ย แล้วมันเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมทางบ้าน กราบสวัสดีมิตรรักแฟน jujija ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ jujija Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้จูก็ได้มีโอกาสมารีวิวนะครับเห็นจากสีเสื้อก็น่าจะรู้แล้วว่าคือฟู Juventus ยูเวนใจมูลค่า271ล้านล้านคุณผู้ชมครับ นี่คืออภิมหาทีมมหึมา อภิมหามหึมาเมตาในช่วงหลายๆทศวรรษที่ผ่านมาเขาคือฟู Juventus ผุดพองมาเริ่มกันที่ตัวแรกครับคริสเตียโนโรนัลโดที่ชายคนนี้ได้เก็บหอมรอมริบสายฟรีนะครับไม่รู้เป็นสายฟรียังไงนะฮะเก็บมา96ล้านล้านนะครับไม่รู้ว่าฟรียังไงแต่ได้ CR7 CC มาใช้นะฮะตัวนี้มันช่างสุดยอด นะครับเดี๋ยวต้องมาลองกันว่าจะว้าวหรือเปล่านะฮะในส่วนของปีกซ้ายปีกขวานั้นเขาก็เก็บหอมรอมริบเป็นสายฟรีนะฮะซื้อบักโจ UT กับเดลเปโล CU นะฮะเขาคือสายฟรีที่แท้ทรูนะฮะในราคา2ตัวนะครับเกือบ50ล้านล้านก็คิดเอานะครับเขาอดทนเก็บเงินได้เช่นไร นะฮะตัวต่อไปนะครับกองกลางนะฮะ CM 2ตัวนะครับก็ใช้เป็นเปียโล CU กับ Nedved Juve นะครับ Ambassador นะครับนี่ก็เก็บหอมรอมริบนะครับอดอยากปากแห้ง นะครับเห็นคนอื่นซื้อตัวเขาไม่ซื้อนะครับเขาเก็บจนได้ที่นะครับและเขาก็มาซื้อ Nedved กับเปียโล CU 2ตัวนี้ก็ราคาไม่ธรรมดาก็คิดเอาแล้วกันนะครับและตัวนี้ครับเขารอมาเนิ่นนานรอหลุดตลาดรอแล้วรออีกในที่สุดก็หลุดตลาดและเขาเก็บเงินได้พอดี24ล้านล้านกับเจ้าคันเซโล24 UCL คุณผู้ชมเอ้ยขนคิงลุกจริงๆนะครับเดี๋ยวเราต้องมาลองดูนะครับฟูยูเว่ชุดนี้นะครับและแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับเขาได้เก็บหอมรอมริบตีบวก9เองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจหรือว่าไปสอยมาจากในตลาดก็ไม่รู้นะครับอเล็กซานโด BTB บวก9และคาลูลู SPL บวก9 2ตัวนี้ก็จะมาขยี้ในแบ็กซ้ายแบ็กขวา นะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็ก2ตัวครับเบแม25 TY กับคานาวาโร UT นะครับ2ตัวนี้ก็ เก็บหอมรอมริบนะครับทั้งทีมนี่เขาเก็บหอมรอมริบเก่งมากนะครับได้เบแม25 TY รอหลุดตลาดและช้อนนะครับกับคานาวาโร UT บวก8 2ตัวนี้ก็จะมาขยี้เซนเตอร์ของเรานะครับส่วนผู้รักษาประตูก็เป็นบุฟฟอนนะครับ19 UCL บวก9โอ้แม่เจ้าร้าวทรวงในจริงๆเลยนะครับในส่วนของสำรองก็มีแค่ผู้รักษาประตูนะครับเนโต้ 18S บวก9นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำ full ยูเว่นะครับก็จะได้ team color OVR บวก3คล่องตัวบวก3ส่งสั้นบวก3นั่นเองนะครับเดี๋ยว jujija จะพาไปชมความโหดเหี้ยมของ full ยูเว่ Juventus ยูเว่ Juventus ยูวุฒยูเวนเต้ว่ามันจะโหดแค่ไหน มาครับดักบอลได้ เปียโลมาที่บักโจ บักโจไม่รีบครับไม่รีบไม่ร้อนนะฮะรีบร้อนไม่ได้ นะครับให้มาที่บักโจ มาที่คันเซโลเนตเวด เนตเวด และเบิ้ลเร็วมา หลอกล่อก่อนใจเย็นครับการเข้าทำที่แยบยนก็เหมือนกับคนที่แยบใจปาดมาลูกนี้ยิงเข้าไปอาจุกรูอาจุกรู นะครับ มาที่เจ้าคันเซ พิโดออกมาที่บักจ้ว บักโจ้เข้ากลางมาที่พิดัว พิโดหลอกล่อพิโด พิโดคืนกลับเข้ามาที่เจ้าคันเซเจ้าคันเซเจคันเซา ค่อยๆลำเลียงส่งลูกนี้มาหลอกล่อโอ้โหดูดิครับเห็นไหมครับนี่คือการเข้าทำของ Juventus ผุดผ่องอาฮืออาฮือ มาที่คันนาวาโล ค่อยๆครับค่อยๆเซตกันไป ค่อยๆเซตกันไป เล็กซานโดมาที่เนตเวด เนตเวด เนตเวด เนตเวดโอ้โห นี่คือเนตเวด Juventus เฮ้ยเนตเวด Juventus ที่ผุดผ่องที่สุดเลย สวยครับคารูลู มาที่คริสเตียโนโรนัลคริสเตียโนโรนัลคริสเตียโนโรนัลให้มาที่บักจัวโอ้โหลูกนี้ไม่ล้ำนะฮะลูกนี้ไม่ล้ำครับและบักจัว ยิงกั้วกั้วเข้าไปครับคุณผู้ชม เราต้องมีคำสร้อยคำจาหน่อยนะฮะเราต้องมีมนต์สิทธิ์นิดนึงเฮ้ยมีอะไรวะมนต์สิทธิ์มีคำสร้อย โอ้โหดูดิเป็นไง ไปหาซะแล้วจ่ายเข้ามาลูกนี้พี่โดและให้เข้ามาลูกนี้ลอดขามาที่เน็ตเวทแปรสวยๆเข้าไป สวยครับเจ้าคันเซ เจ้าคันเซให้มาบักจ้ว พี่ด้ว พี่ด้วโอ้โหพี่ด้วไปไหนอะพี่ด้ว ยังเน็ตเบียดยังได้มาที่เดี่ยวเปียลั่ววันแรกเข้าไปด้วยเท้าขวา หรือว่าพอดีแล้ววะ โดเนทผมมันใหญ่ไปไหมนี่ พี่โดมาที่เดล เดลเดลโอ้โห นี่คือเดลเปียโล บากจ้า บากจ้าหลักละมาที่อันเดรเปียรัว เดลเปียรัว เดลเปียรัว จ่ายมาที่อันเดรเปียรัวจาน และลูกนี้คริสเตียโนโรนัลโด วิ่งเข้ามา ชิป แบบตะกุกตะกักเข้าไป ไปครับบุฟฟอนให้มาที่เนียดเวียด เนียดเวียด เนียดเวียดมาที่ บักจ้วคริสเตียโนโรนัลโด มาที่เปียรัว เปียรัวมาที่โรนัลโด โรนัลโดมาที่บักจ้ว บักจ้วคืนก่อนนะครับค่อยๆเล่นค่อยๆเซตกันไป นะครับมาแล้วครับลูกนี้ มาแล้วครับลูกนี้เน็ตเวทโอ้โห นี่คือเน็ตเวท Juventus ที่ผุดผ่องที่สุดเลย เปียโลครับให้มาที่บักจ้ว บักจ้วมาที่คานาวาลัว คานาวาลัวให้เจ้าคันซิลัวปั่นเฮ้ย แล้วมันเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมทางบ้าน เดี๋ยวเปียโลครับเก็บบอลได้ มาที่บักโจบักโจมาที่คริสเตียโน คริสเตียโนส่งกลับหลังนะครับเหมือนล้มบอลนะฮะส่งกลับหลังไปขนาดนั้นไอ้บ้า นะฮะมาที่เนตเวดเนตเวด เนตเวดให้มาพี่โด ลูกนี้สวยงามไหมจ๊ะอังอัง ผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นนะดิพวกนั้นน่ะมันเป็นกลางรับธรรมชาติไปอ่ะมันไม่มีความยืดหยุ่นเลยอ่ะ ไปครับเดลเปโลให้ยาวๆมาโอ้โหทะลุซ่องไปเลยลูกนี้นะครับและก็ยิงด้วยซ้าย คมๆครับคุณผู้ชมจุกรู มาครับเน็ตเวดมาที่บักโจ มาที่เจ้าคันเซโลคริสเตียโนโรนัลโด พิโดครับให้มาเน็ตเวดเน็ตเวดออกยาวๆมาที่บักโจบักโจแปะมาที่เปียโลเปียโลดึงหลอกล่อเปียโลให้มาที่เน็ตเวดเน็ตเวดดึงหลอกล่อแล้วกดด้วยซ้ายคมๆครับคุณผู้ชมจุกรู มาครับ เนตเวด มาที่เปียโล ปั่นลูกนี้คมๆจริงๆนะครับอา สวยครับไปครับ เน็ตเวทเอาแล้วครับมาที่บักโจ้เข้ากลางมาที่พี่โดมาเน็ตเวดให้มาเดลเปียโล พลิกเราให้กลางมาเน็ตเวทให้ต่อมาโอ้โหลูกนี้มันจ่อไม่รู้จะจ่อยังไงนะครับคุณผู้ชมทางบ้าน เจ้าคันเซโลครับ เน็ตเวทมาที่คริสเตียโนโรนัลโด ฝากบอลไว้ครับฝากบอลรับใช้นายฝากบอลรับใช้นายเอาละครับ ให้เข้ากลางมา และเบิ้ลลูกนี้หลอกล่อดูเน็ตเวทโอ้โหและบักโจ้ซ้ำเข้าไปครับคุณผู้ชมทางบ้าน เน็ตเวท บักโจ เน็ตเวทให้ทะลุมาลูกนี้บักโจเอาให้ครับคุณผู้ชม และลูกนี้โบบะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมถ้าขยับอย่างนี้คือเรียบร้อยครับ ไปครับบักโจ้ความเร็วของบักโจ้โชว์ให้เห็นหน่อยแล้วเปิดลูกนี้มาเน็ตเวท โขกเข้าไป ใช่ไหม มันมีพลังแฝงใหม่มาด้วยอ่ะ น่าจะดูน่าเล่นกว่านะครับ วิโดครับมาที่เน็ตเวทแล้วเน็ตเวทออกมาที่บักโจ้เดี๋ยวปั่นให้ดูเป็นไงครับนี่คือบักโจ้ UT ขยี้ใจครับคุณผู้ชม นะครับพลังแฝงดีกว่าการปั่นจากนอกกรอบอะไรอย่างนี้ทำได้ดีกว่านะครับ เดลเปียโลครับให้มาที่อันเดเปียโลให้มาที่คริสเตียโนและก็จบแบบโกโก้หน้าประตูเข้าไป ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฟู Juventus ผุดผ่องมูลค่า272ล้านล้านคุณผู้ชมจ๋าโอแม่เจ้ามาว่ากันที่คริสเตียโนโรนัลโด CC ตัวนี้อาจจะมาขยี้บัลลังก์นะครับซึ่งผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับสรรพคุณลุนช่องของพี่โดตัวนี้ก็คือมีความเร็วมีความแข็งแกร่งมีสมดุลที่ดีมีความพิ้วความคล่องแล้วก็จบสกอร์จากนอกกรอบได้ดีเป็นแบบยอดเยี่ยมนะครับเรื่องการยิงปั่นอาจจะไม่ดีมากนะครับ แต่ถ้าเรื่องการยิงเต็มข้อยิงหักข้อพี่โด CC ตัวนี้ไม่เป็น2รองใคร ถ้าใครที่เก็บตังค์ซื้ออยู่ก็ เก็บไปก่อน ถ้าอยากใช้จริงๆ เราต้องเก็บให้ได้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนปีก 2 ข้างครับบักโจ UT กับเดลเปโล CU ครับ 2 ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เล่นตัดปั่นได้นะครับ มีความเร็วจี๊ดจ๊าดเปิดบอลดีนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เปิดบอลค่อนข้างดีเลยนะครับเดลเปโล CU ก็มี Early Cross ด้วย นะครับ 2 ตัวนี้ทำหน้าที่ในการเปิดวงเปิดบอลได้ ดีมากนะครับ ราคาทั้ง 2 ตัวก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ 2 ตัวก็ประมาณตีไปตัวละ 25 ล้านล้าน นะครับ ตัวละ 25 ล้านล้าน ก็เล่นสไตล์ตัดปั่นเล่นวิ่งทะลุช่องได้หมด 2 ตัวนี้มันมีความพลิ้วความคล่องอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ มาดูในส่วนของเน็ตเวดกับเปียโลนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าเปียโล CU นะฮะหรือว่าเปียโลปีอื่นๆนะครับใน patch เนี้ยผมว่ามา patch นี้ปีโลมามากนะเพราะว่า 1เขาเป็นตัวที่ส่งบอลดีนะครับ patch เนี้ยเวลากดทะลุช่องอ่ะมันดีขึ้นกว่าเดิมไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวที่ส่งไกลดีๆ อย่างเดลเปียโลอย่างเน็ตเวดอะไรพวกนี้มันจะทำงานได้ดีมากนะครับแล้วยิ่ง เปียโล CU เนี่ยอันเดรเปียโลเนี่ยนะครับ ส่งบอลได้ดีด้วยนะครับ มี swerve มียิงไกลยิงปั่นเนี่ยทั้งเรื่องการส่งบอลทั้งเรื่องการยิงเนี่ยผมว่า patch เนี้ยเปียโลมานะครับเรื่องความเร็ว patch เนี้ยเราอาจจะไม่ค่อยได้วิ่งสักเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าการดักบอลมันค่อนข้างดีเยี่ยมอ่ะนะครับAI กองหลังเขาปรับมาดี นะครับส่วนเรื่องความคล่องความพลิ้วเดลเปโลปีนี้ก็ไม่แย่นะครับผมบอกเลยว่าเปียโล CU ตัวนี้แม่งคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับรวมถึงเน็ตเวทปีนี้ด้วยนะครับในส่วนของกลางรับนะครับกลางรับเจ้าคันเซโลนะครับเจ้าคันเซโล24 EP ผมมองว่า very good นะ ตัวนี้มันแน่นอยู่แล้วทั้งเรื่องเกมรุกเกมรับนะครับได้หมดนะครับเจ้าคันเซโล24 ยูโร นะครับเจ้าคันเซโล24 ยูโรตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับรู้สึกว่าผมชื่นชอบอ่ะเพราะว่าในทีมผมก็ใช้เขานะครับไม่งั้นก็ต้องข้ามไปเป็น24 EP เลย นะครับตัวนี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเกมบุกยิงไกลดีเกมรับเบียดปะทะได้ต้องเจ้าคันเซโล24 ยูโรเท่านั้นนั้นส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับอเล็กซานโดกับคาลูลู SPL บวก9 2ตัวนี้ก็ ผมชอบไออเล็กซานโดนะแต่ไม่ค่อยชอบคาลูลูอ่ะนะครับ มันอืดไปไอเนี้ย ผมว่ามันอืดไปอ่ะแต่ว่ามันก็ดักบอลดีอยู่นะครับเล่นได้แค่เกมรับครับตัวเนี้ยเกมลุกเล่นไม่ได้เลยครับเรื่องการเปิดบอลอะไรอย่างเงี้ยแย่มากนะครับ แต่อเล็กซานโดเนี่ยก็ ค่อนข้างสมดุลทั้งเกมลุกและเกมรับนะครับเขามีความเร็วเขาเบียดชนได้ นะครับ2ตัวนี้ก็ราคาประมาณนี้นะฮะตีน่าจะตีบวกเองแหละนะครับดูทรงแล้วนะครับและคู่เซนเตอร์ครับคู่นี้คันนาวาโร UT กับเบแม25 TY บวก8ทั้งคู่ก็กลมกล่อม นะฮะถ้าไม่ใช้เป็นลูซิโอคันนาวาโรก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำหรือจะเป็นโรเมโร24 EP บวก8นั่นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับทำ Juventus ไอตัวนี้มันต้องยืนหลักๆอยู่แล้วบักเบแมเนี่ยนะครับมันต้องยืนหลักๆอยู่แล้ว นะครับผมว่า2ตัวนี้ เป็นตัวที่จับคู่ได้ค่อนข้างดีนะครับเบแมมีความเร็วตัวใหญ่เบียดชนดีคันนาวาโลก็กลับตัวเร็วพลิกตัวเร็วลูกกลางอากาศดีทั้งคู่นะครับความสูงไม่เป็นปัญหาเพราะว่า ตัวนี้คานาวาโลกระโดดถึง 147 มงบอล 143 ไม่แย่แน่นอนในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับถ้าถามว่า2ตัวนี้คุ้มราคาไหมผมต้องบอกว่า very good คุ้มค่าคุ้มราคานะจ๊ะและผู้รักษาประตูครับนะบุ๊บของเราตัวนี้ก็มีเซฟปฏิคูลให้ดูนะครับ มีเซฟปฏิคูลให้ได้เห็นบ้าง นะครับก็โอเคอะ FP 12 ผมว่าไม่แย่ได้ค่าพลังที่ดีกว่านิดหน่อยมาผมว่าดูดีถ้าเราเป็นคนขยับโกอยู่แล้วก็เล่นได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ jujija ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ